เรื่องปุณณทาสีณนครราชคฤห์ พระพุทธองค์ได้โปรดหญิงคนใช้คนหนึ่งของเศรษฐี ให้ดำรงอยู่ในคุณธรรมอันไม่เปลี่ยนแปลง และดำรงอยู่ในศรัทธาอันไม่หวั่นไหว เรื่องมีว่า คืนหนึ่งเศรษฐีผู้เป็นนาย ได้มอบข้าวเปลือกเป็นอันมากให้หญิงคนใช้คนหนึ่งชื่อปุณณาตำนางได้จุดประทีปตำข้าวเปลือกอยู่เป็นเวลานาน กายของนางจึงชุ่มอยู่ด้วยเหงื่อ จึงหยุดพักยืนตากลมอยู่ณที่นั้น สมัยนั้นพระทัพพมัลลบุตรได้รับหน้าที่เป็นเสนาสนะคหาปกะ คือผู้แจกเสนาสนะแก่ภิกษุทั้งหลายว่า พระภิกษุรูปไหนควรจะอยู่ณเสนาสนะใด พระเถระและภิกษุทั้งหลายได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาในราตรีแล้ว จึงมอบดวงไฟให้ภิกษุทั้งหลายถือไปคนละดวง เพื่อกลับสู่เสนาสนะของตน มีภิกษุชำนาญทางเป็นผู้นำทาง สภาพแห่งภูเขาคิชกูฏเวลานั้น จึงมีแสงสว่างโชติช่วงเป็นระยะระยะ ซึ่งถ้ามองจากตัวเมืองก็จะเห็นคล้ายกับว่าดวงดาวเปล่งแสงเคลื่อนย้ายตามกันมาเป็นจำนวนมากดวง นางปุณณาหยุดพักรับลมอยู่ มองขึ้นไปทางภูเขาคิชกูฏได้เห็นแสงสว่างนั้น จึงคิดในใจว่า เวลานี้เราไม่อาจก้าวลงสู่ความหลับได้เพราะการงานบังคับ ถูกความทุกข์ความเหน็ดเหนื่อยในการซ้อมข้าวเปลือกเบียดเบียนอยู่ แต่พระคุณเจ้าทั้งหลายไม่ก้าวลงสู่ความหลับเพราะอะไรหนอ ชรอยจะมีความไม่ผาสุกอย่างใดอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นแก่ท่านเป็นแน่แท้ หรืออาจมีภิกษุบางรูปถูกงูกัดกระมัง เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่นำหม้อน้ำไปตักน้ำที่ท่าน้ำ นางได้นำขนมที่ทำด้วยแป้ง ขยำด้วยฝ่ามือ และปิ้งบนถ่านเพลิงใส่พกตัวไปด้วย ตั้งใจว่าจะเดินกินไปในระหว่างทางก่อนถึงท่าน้ำ พอดีนางได้เดินสวนทางกับพระผู้มีพระภาค ซึ่งกำลังเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ นางคิดว่า ในวันอื่นๆที่ได้เห็นพระศาสดา ไทยธรรมของเราก็ไม่มี บางวันไทยธรรมมี แต่ไม่ได้พบพระผู้มีพระภาค บัดนี้ ไทยธรรมของเรามีอยู่ พระผู้มีพระภาคก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า หากพระองค์พึงรับไทยธรรมโดยไม่ทรงดำริว่า สิ่งนี้เศร้าหมองหรือปราณีตแล้ว เราก็จะถวายขนมนี้แด่พระองค์ จึงได้วางหม้อน้ำไว้ข้างหนึ่ง แล้วถวายบังคมพระศาสดา พลางกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ได้โปรดรับไทยธรรมอันเศร้าหมองนี้ เพื่ออนุเคราะห์แก่หม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงเหลียวมองดูพระอานนท์ เป็นเชิงให้นำบาตรมาถวายพระองค์ พระอานนท์รู้ในพระอาการนั้นจึงได้น้อมบาตรเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคทรงรับขนมด้วยบาตรนั้น นางปุณณาได้วางขนมลงในบาตรแล้วถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ และกราบทูลว่า ธรรมใดที่พระองค์ได้ทรงรู้ทรงเห็นแล้ว ขอธรรมนั้นจงสำเร็จแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงประทับยืนอนุโมทนาอยู่ณที่นั้นเองว่า ขอเธอจงสำเร็จตามความประสงค์เถิด และแล้ว พระพุทธองค์ก็มีอาการว่า จะเสด็จพุทธดำเนินต่อไป แต่กระแสความคิดของนางปุณณาได้หยุดพระองค์ไว้ นางคิดว่า พระศาสดาทรงสงเคราะห์เราโดยการรับขนมอันเศร้าหมองก็จริง แต่คงไม่เสวยเป็นแน่แท้ คงจะทิ้งให้กาหรือสุนัขข้างหน้าอย่างแน่นอน แล้วเสด็จไปเสวยโภชนะอันประณีตณเรือนของมหาอมาตย์หรือในพระราชวังแห่งพระราชา พระศาสดาได้ทรงทราบวาระจิตของนางปุณณาแล้ว จึงทรงเหลียวดูพระอานนท์ ทรงแสดงนิสีธนาการ คือประสงค์จะประทับนั่ง พระอานนท์จึงปูจีวรลงถวาย พระจอมุนีประทับนั่งณที่นั้นเอง แล้วเสวยขนมแป้งของนางทาสผู้นั้น ด้วยพระทัยกรุณา นางปุณณาได้ยืนมองดูพระตถาคตเจ้าเสวยขนมแป้งของตน ด้วยความปราโมทย์เป็นล้นพ้น ในชีวิตของนางไม่เคยเลย ไม่เคยที่จะได้รับความสุขใจเท่านี้ ก็ใครเล่าจะไม่มีความสุขใจ เมื่อพระจอมุนีแห่งสังฆมณฑลอันบริสุทธิ์ ผู้ปราศจากบาปมลทินทั้งปวง ผู้ทรงเป็นนาถะแห่งโลก เป็นที่เคารพสักการะแม้แห่งภูมิบดีทุกแว่นแคว้น ตลอดไปจนถึงประชาบดีจอมสวรรค์ ได้ประทับนั่งลงเสวยขนม ที่ทำด้วยแป้งอันผู้ถวายเข้าใจว่า เป็นของเศร้าหมองเหลือเกิน แต่พระตถาคตเจ้าผู้มีอาชีวะบริสุทธิ์ หาได้ทรงคิดอย่างที่นางดำริไม่ พระองค์ทรงสอนสาวกอยู่เสมอว่า อาหารที่ได้มาจากบิณฑบาต ซึ่งชาวเมืองถวายด้วยศรัทธานั้น เป็นโภชนียะอันบริสุทธิ์ยิ่ง พระองค์จึงไม่ได้ทรงถือว่า อาหารนั้นเศร้าหมองเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้ พระองค์ยังได้ทรงพร่ำสอนอยู่เสมอว่า ชีวิตของบรรพชิตนั้น เนื่องอยู่ด้วยการสงเคราะห์ของคฤหัสถ์ บรรพชิตจึงควรพอใจในปัจจัยสี่ตามมีตามได้ ไม่ควรทำตนให้เป็นคนเลี้ยงยาก เมื่อเป็นดังนี้ไฉนเล่า พระองค์จะเสวยขนมแป้งซึ่งทำขึ้นง่ายๆของนางปุณณามิได้ พระองค์ทรงกระทำเช่นนั้นเพราะทรงเห็นว่า อาหารนั้นบริสุทธิ์ ไม่มีความเศร้าหมองทางอาชีวะ ทรงกระทำพระองค์ให้เป็นผู้เลี้ยงง่าย เพื่อดำเนินตามพระพุทธโอวาทที่ทรงสอนสาวกอยู่เสมอ เพื่อทรงเป็นทิฏฐานุคติ คือตัวอย่างแก่พระสาวกทั้งหลาย และเพื่อทรงอนุเคราะห์นางปุณณา ผู้มีศรัทธาเต็มเปี่ยมในพระองค์ เพื่อจะได้ประสบบุญอันมากจากไทยธรรมนั้น เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จแล้ว พระอานนท์ก็นำน้ำมาถวาย เพื่อล้างพระหัตถ์และบ้วนพระโอษฐ์ พระศาสดาผู้ทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว จึงตรัสกับนางปุณณาว่า ปุณณา ไฉนเธอจึงนึกดูหมิ่นสาวกของเรา เรื่องอะไรพระเจ้าข้านางทูลถาม เมื่อคืนนี้เธอเห็นสาวกของเรามีดวงไฟในมือ เดินอยู่บนเขาคิชกูฏไม่ใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า แล้วเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้คิดไปในทางดูหมิ่นเลยพระเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าเพียงแต่คิดว่า เหตุไฉนหนอ พระคุณเจ้าทั้งหลายจึงไม่ได้หลับนอน อุปัทวะเป็นต้นว่างูร้ายอาจจะกัดท่านหรือไฉน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์คิดเพียงเท่านี้พระพุทธเจ้าข้า ปุณณา เธอไม่ได้หลับนอนเพราะต้องทำการงานเหน็ดเหนื่อย มีเหงื่อชุ่มไปทั่วกาย เธอได้ประกอบความเพียรฉันใด สาวกของเราก็ประกอบความเพียรฉันนั้น เธอไม่ได้หลับนอนเพราะประกอบความเพียรแห่งมุนีผู้ตื่นอยู่ ปุณณาเอ่ย อาสวะคือกิเลสเครื่องหมักดองในสันดานทั้งหลาย ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ในใจของบุคคลผู้มีความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ ผู้ตั้งใจศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้น้อมไปในพระนิพพานอันเป็นธรรมชาติสงบระงับจากความทุกข์ความดิ้นรนทั้งปวง พระตถาคตเจ้าทรงแสดงธรรมอื่นอีกเป็นอเนกปริยาย อันสมควรแก่อัธยาศัยแห่งนางนั้น เมื่อจบลง นางได้สำเร็จโสดาปัตติผลเป็นโสดาบันณที่นั้นเอง นี่คือพุทธจริยาที่พระองค์ทรงอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่บุคคลไม่เลือกเพศ วัย ชั้น วรรณะ ทรงมุ่งประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น ทุกคนที่เข้าใกล้พระพุทธองค์ หากเขามีความเลื่อมใสใคร่ความบริสุทธิ์แก่ตน และปฏิบัติตามโดยชอบแล้ว ย่อมได้รับผลประโยชน์อันสมควรแก่อุปนิสัยเสมอ พระองค์ ทรงอุบัติมาเพื่อประโยชน์แก่โลก และเพื่อผดุงธรรมให้มีอยู่ในโลก ใครเล่าในโลกนี้จะมีน้ำพระทัยเสมอเหมือนพระตถาคตเจ้าพระองค์นั้นแล ภาคผนวกเรื่องปุณณทาสี อาสวะทั้งหลายของท่านผู้ตื่นอยู่ทุกเมื่อ ผู้ศึกษาทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้น้อมไปในพระนิพพานย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ อาสวะคือกิเลสเครื่องดองสันดานของสัตว์ ให้สัตว์ที่มีอาสวะนั้นมัวเมา เหมือนกับเครื่องดองของเมาภายนอกเช่นน้ำเมา ที่ทำให้คนดื่มมึนเมา อาสวะตรงกันข้ามกับบารมี อาสวะทำให้สันดานเศร้าหมอง บารมีทำให้สันดานบริสุทธิ์ ท่านจำแนกอาสวะไว้สี่คือ 1. กามาสวะ อาสวะคือกาม ความใคร่ ความอยาก 2. ทิฏฐาสวะ อาสวะคือมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด เห็นไม่ชอบ 3. ภวาสวะ อาสวะคือภพ คือความติดในภพที่ตนเกิด และ 4. อวิชชาสวะ อาสวะคืออวิชชา ความไม่รู้ ความมืด ความบอด สิกขาคือศีลสมาธิปัญญา สิกขานั้นแปลตามตัวว่าการศึกษาก็จริง แต่ว่าโดยอรรถแล้วหมายถึงการลงมือปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา ทั้งกลางวันและกลางคืน ข้อว่า น้อมไปในพระนิพพานนั้น คือมีอัธยาศัยน้อมไปในพระนิพพาน กล่าวคือในการดับตัณหา ข้อว่า ตื่นอยู่ทุกเมื่อนั้น คือมีสติอันเป็นธรรมเครื่องตื่น มีสติระวังอินทรีย์หกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายเมื่อกระทบกับอารมณ์ทั้งหกคือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อยู่ด้วยชาคริยานุโยคกล่าวคือ ประกอบความเพียรไม่เห็นแก่การหลับนอนมากนัก ใน 24 ชั่วโมงท่านให้นอน 4 ชั่วโมง คือช่วงระหว่าง 4 ทุ่มถึงตี 2 เวลานอกนั้นใช้ทำความเพียรเพื่อละอาสวะ เมื่อบุคคลประกอบด้วยธรรมเครื่องตื่นอยู่หนึ่ง ปฏิบัติในไตรสิกขาหนึ่ง มีอัธยาศัยน้อมไปในทางนิพพานหนึ่ง อาสวะทั้งหลายย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ ดังนี้แล